วัสดีครับ ผมบิ๊กเวลนะครับ supachok Fakkaew นะครับ เป็นที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านจากบริษัท REMAX Greenway นะครับ ผมเองอยู่ในอาชีพนี้มาถึง แปด ปีละ ตอนนี้ผมก็ทำอยู่ในพื้นที่ Farming ราชพฤกษ์งามวงวาน ประชาชื่น แจ้งวัฒนะ หรือว่าโซนชัยพฤกษ์ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการศึกษาข้อมูลของทรัพย์ที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดิน แต่ละรายการเนี่ยราคาเนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณเท่าไหร่ อันนี้เป็นสิ่งที่พยายามศึกษาเก็บข้อมูลในทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีนะครับมาตลอด แปด ปี ทุกครั้งนะครับที่เราได้ไปพบผู้ขาย เราสามารถที่จะช่วยเหลือให้กับผู้ขายเรื่องของการตั้งราคาเป็นราคาที่สามารถขายได้และได้ราคาที่ดีที่สุด ผมเป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ไปในคอร์สสัมมนา ได้รู้จักกับเพื่อนๆที่เขาทำอาชีพนี้อยู่ แล้วเขาก็ได้แนะนำให้รู้จักอาชีพนี้เข้ามา จึงมีความสนใจ แล้วเราก็มองว่าถ้าเราต้องการที่จะเป็นมืออาชีพ เราจะไปเรียนรู้ที่ไหน องค์กรไหนที่มีคนที่ประสบความสำเร็จ มีคนที่จะเป็นต้นแบบ ก็เลยได้มาพบเจอกับ REMAX Greenway ซึ่งมีบอสอดิศักดิ์นะครับ ซึ่งเป็นต้นแบบผู้ที่จะสามารถถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ ที่ทำให้ผมเนี่ยมาเป็นมืออาชีพในอาชีพนี้ได้นะครับ ก็เลยเข้ามาสู่บริษัท Greenway ที่นี่นะครับ จุดเริ่มต้นสำหรับคนที่จะเข้ามาสู่ในอาชีพนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ สิ่งแรกก็คือต้องเข้ามาเรียนรู้ก่อนครับ ปูพื้นฐานความคิด mindset ในการทำงานให้ถูกต้องก่อน เรียนรู้กับผู้ที่มีประสบการณ์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือด้วยอาชีพนี้ไม่มีใครมาเป็นเจ้านายเรา เราเป็นนายตัวเอง สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีวินัย เราต้องพยายาม control ให้ตัวเองทำงานได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกวัน แล้วมันก็จะเกิดโมเมนตัมที่จะทำให้มีผลงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีผลงานฝากขายเรื่อยๆ มีผลงานปิดการขายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้ครับ